บางครั้งชีวิตคนก็เป็นเรื่องดวง เรื่องโอกาส ชเตเก้นกลายเป็นประตูที่เจอแต่ความพลิกผันเสมอครับ เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากมายกับบาร์เซโลนาแต่กับทีมชาติยังมีนอยเออร์ขวางอยู่ข้างหน้าเสมอ เมื่อวันที่นอยเออร์เลิกเล่น เขามีโอกาสที่จะเป็นมือหนึ่งอินทรีเหล็กแล้ว แต่ดวงแตกเมื่อบาดเจ็บต้องพักทั้งฤดูกาลตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ มาร์ค อังเดร แทร์สเตเก้นเส้นทางมือหนึ่งอินทรีเหล็กที่ยังมาไม่ถึงในลาลีกาตอนนี้ บาร์เซโลนาคือทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างที่สุดตั้งแต่ได้ฮันซี่ฟลิกมาคุมทีม พวกเขาชนะรวดมาตั้งแต่เปิดฤดูกาล 7 นัดมี 21 แต้ม ผิดฟอร์มจากฤดูกาลก่อนแบบลิบลับครับ ขนาดแทบไม่ได้ซื้อใครมาเสริมทีมเลย คีย์หลักคือดานี่โอโมคนเดียว ทั้งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงแบบนี้ แต่กลายเป็นว่าปัญหาอยู่ๆก็พุ่งเข้าชน เพราะมาร์ค อังเดร แทร์สเตเกนประตูมือหนึ่งของทีมก็บาดเจ็บ เขาบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าในเกมที่พบกับบียาร์เรอัลการเจ็บที่จุดนั้นมันแทบจะเป็นจุดตายของนักฟุตบอล เพราะการันตีได้เลยว่าพักยาวๆแน่ๆ ไม่ว่าจะหนักหรือเบา และดูเหมือนเคสนี้จะหนักด้วยครับ เขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัด แม้ว่าจะผ่าตัดผ่านไปด้วยดี แต่เขาก็ต้องพักแทบทั้งซีซั่นจริงๆ มันเหมือนกับว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกกับแทร์สเตเกนไม่ใช่แค่เขาจะพลาดการลงสนามกับสโมสรในยุคใหม่ แต่เขาพลาดการเป็นมือหนึ่งตัวจริงของทีมชาติเยอรมันในปีนี้ด้วย นับตั้งแต่ติดทีมชาติในปี 2012 เขาก็แทบจะมีสถานะเป็นมือสองมาตลอดครับ เขาไม่อาจแซงหน้ามานูเอล นอยเออร์ขึ้นไปได้เลย จะมีแค่ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพในปี 2017 ที่เขานั้นได้ลงเต็มๆรายการ แถมนอยเออร์ยังเล่นทีมชาตินานจนอายุ 38 ปีเลยด้วย เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับแทร์สเตเกนพิสูจน์ตัวเองกับบาร์ซ่ามาตลอด แต่พอถึงเวลาจริงๆ เขาเป็นมือหนึ่งอย่างเป็นทางการแล้วกลับต้องมาบาดเจ็บพลาดโอกาสเล่นไปอย่างน่าเสียดาย ย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตของแทร์สเตเกนครับ เริ่มต้นที่เมืองมึนเส้นกัดบัก ตัวเขามีเชื้อสายดัตช์มาจากทางฝั่งพ่อ เขาชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆครับ เขาเล่าว่าที่บ้านจะมีสวนเล็กๆอยู่ แต่พ่อแม่ก็ห้ามไม่ให้ไปเล่นในนั้นทำให้เขาต้องไปเตะบอลในโรงเรียน โดยมีพี่ชายคอยเป็นผู้รักษาประตูให้ พ่อแม่เขาไม่ได้สนใจเรื่องฟุตบอลนะครับ คนที่ส่งเสริมเขาคือคุณตา คุณตาเขามีคนรู้จักอยู่ในทีมกัดบัก เขาเลยพาแทสเตเกนในวัย4 ขวบไปเข้าทีม วันแรกครับแทสเตเกนได้ลองเล่นให้กับโค้ชดู เขาเลี้ยงบอลไปยิงประตูได้ แต่ว่ามันเป็นประตูฝั่งตัวเอง มันเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่า ประตูจะมี2ฝั่ง เพราะว่าเขานั้นเล่นแต่ในโรงรถมาตลอด แล้วมันอยู่ฝั่งเดียวกันมาตลอด ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังมีความสุขด้วยซ้ำครับที่ยิงได้ เพราะเขายังเด็กมากด้วยความที่ยังเป็นเด็ก เขาไม่รู้หรอกนะครับว่ากัดบักเป็นทีมใหญ่แค่ไหน รู้แค่ว่าได้ไปเล่น ไปซ้อมบอลมันก็ยอดเยี่ยมแล้ว ตอนนั้นเขาเล่นเป็นกองหน้าพอชอบที่จะเป็นคนยิงประตูมากกว่าที่จะเป็นคนป้องกัน ฟุตบอลทำให้เขามีความสุข ช่วงนั้นพ่อกับแม่เขาแยกทางกัน การมาเล่นฟุตบอลทำให้เขารู้สึกว่าจะผ่านเรื่องเหล่านั้นไปได้ ทีมของเขาในตอนนั้นมีผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่มักจะมีเลือดกำเดาไหลเสมอๆทำให้เล่นไม่ค่อยได้อยู่บ่อยๆ โค้ชก็เลยหาคนมาเล่นแทน แต่ก็ไม่มีใครยอมไปเล่น แทสเตเกนเลยมาช่วยเล่นให้ และมันก็เริ่มจากตรงนั้นครับ ความจริงผลงานการเป็นกองหน้าเขาไม่ดีเท่าไหร่ เขามักจะโดนวิจารณ์จากโค้ชเสมอ โค้ชยื่นคำขาดกับเขาเลยว่านายจะเล่นเป็นประตูให้เราที่นี่ หรือจะไปเล่นที่อื่นก็ได้ แทสเตเกนบอกว่าเขาไม่ต้องคิดเลยครับ เขายินดีจะเป็นประตูให้ณตอนนั้นการยิงประตูไม่ได้สำคัญอีกแล้ว เพราะคำคำเดียว ทีมทีมนี้คือบ้าน เขารู้สึกว่ามันเป็นบ้านมากกว่าบ้านที่พ่อแม่แยกทางกัน ยังโชคดีครับที่เขามีคุณตา เป็นคนขับรถรับส่งแทร์สเตเก้นในการมาซ้อมเสมอ เขาสนิทกับตามากๆ ตอนเด็กๆ เขามักจะนั่งบนตักตาบ่อยๆ กลิ่นวานิลาจากไปป์ของคุณตา เป็นกลิ่นในความทรงจำของเขา สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือความสุขของเขาครับ ขนมปังที่เบาะหลังรถของคุณตาตอนที่ไปรับจากซ้อม สิ่งเหล่านั้นต่างหากคือความสุข ดังนั้นเขาจะไม่ยอมเสียมันไป เขาจะเล่นฟุตบอลที่กลัดบากไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ดังนั้นครับทุกครั้งเวลาลงสนามก็จะมีตากับยาย บางครั้งคุณแม่ก็จะมาดูด้วย ฟุตบอลของเขาเลยเหมือนกลายเป็นเวลาของครอบครัว จนกระทั่งเริ่มเป็นวัยรุ่น อายุราวๆ 14-15 ปี เขาก็พบกับความกดดันบางอย่าง วันหนึ่งเขาเล่นไม่ดี โดนโค้ชด่าเละเทะ และรู้สึกเสียใจมากๆ เขารู้ดีว่าโค้ชหวังดี แต่เขาก็ยังร้องไห้ และเขาก็เข้าใจว่าเขาต้องแข็งแกร่งขึ้น เลยมีความคิดว่าเขาต้องโตขึ้น ให้ตาไปส่งไม่ได้แล้ว เขาต้องทำอะไรด้วยตัวเอง เพื่อให้ตัวเองนั้นเข้มแข็ง อาจจะมีบ้างที่ตาไปส่งในวันที่ฝนตก แต่จะไม่มีขนมปังหลังรถอีกแล้ว จนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ การมีครอบครัวอยู่ใกล้เกินไป จะทำให้เขาเสียสมาธิ ที่เป็นแบบนั้นเพราะแทร์สเตเกนรู้สึกว่าเขาเป็นคนให้ความสำคัญกับครอบครัว หากวันไหนเขาเล่นไม่ดี โดนโห่ในสนาม หรือโดนโจมตีในโซเชียล เขานึกภาพไม่ออกเลยว่าแม่จะต้องเสียใจขนาดไหน เขาเลยไม่อยากให้เป็นแบบนั้น หากแม่หรือตากับยายมาดูเขาในสนาม แล้วเห็นคนโห่ใส่ลูกหลานตัวเองคงเสียใจมาก และเขาก็คงรู้สึกแย่ไปด้วย ตาเป็นแฟนบอลอาจจะทำใจได้ แต่แม่ของเขาคงไม่ได้แน่ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ยิ่งทำให้เขาเติบโตขึ้นครับ เขาพยายามที่จะเก่งขึ้น เพื่อไม่ให้ครอบครัวนั้นผิดหวัง แล้วโอกาสของเขาก็มาถึงในฤดูกาล 2010-2011 เขาได้นั่งเป็นมือ 2 ของทีมชุดใหญ่ และได้ลงเป็นตัวจริงให้กับทีมสำรอง จนกระทั่งช่วงท้ายซีซั่นทีมจำเป็นต้องหนีตกชั้น มือหนึ่งของทีมโลแกนเบลลี่กับฟอร์มไม่คงเส้นคงวา แฟนบอลก็เริ่มโจมตี และเรียกร้องให้ทีมให้โอกาสแทร์สเตเกนลงเฝ้าเสาบ้าง เพราะฟอร์มเขาในทีมสำรองนั้นดูดี แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ในฤดูกาลนั้นแทร์สเตเกนได้เล่นไปทั้งหมด 8 นัดในทุกรายการ จากนั้นครับเขาก็ยึดมือหนึ่งยาวๆ ลงสนามให้กับทีมอย่างครบถ้วน และโชว์ฟอร์มได้ดี ผลงานเขาเริ่มเตะตาโยคิมเลิฟกุนซือทีมชาติเยอรมันตอนนั้น เขาเริ่มถูกเรียกติดทีมชาติบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยได้ลง ส่วนใหญ่ที่ได้เล่นก็มักจะเป็นเกมอุ่นเครื่อง ครั้งหนึ่งในเกมกับอาร์เจนตินาเมื่อปี 2012 เขาได้ลงเล่นด้วยการลงมาแทนรอนโรเบิร์ตซีเลอร์ที่โดนไล่ออก ตอนลงมาเขาต้องเผชิญหน้ากับลิโอเนลเมสซี่เพราะทีมเสียจุดโทษ เขาโชว์ไม้เด็ดเซฟจุดโทษของเมสซี่ได้ แม้ว่าทีมจะแพ้ไป 3-1 ก็ตาม เขาเป็นตัวจริงของกลัดบาคจนถึงปี 2014 ครับ ก็ได้รับการทาบทามจากบาร์เซโลนาแทร์สเตเกนเล่าให้ฟังว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับเขา เพราะนั่นหมายความว่าเขาจะต้องจากจากครอบครัว และทีมที่เป็นเหมือนบ้านของเขา แต่เขาก็ตัดสินใจด้วย 2 เหตุผลประกอบกัน อย่างแรกครับคือสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนาที่ใช้การขึ้นบอลจากผู้รักษาประตู แทร์สเตเกนเป็นประตูแบบนั้นครับ ใช้เท้าได้ดี เพราะเคยเป็นกองหน้ามาก่อน การออกบอลเคลื่อนบอลของเขาในสมัยนั้นยังเป็นเรื่องใหม่ แต่มันก็เหมาะกับบาร์ซ่า อีกหนึ่งเหตุผลที่เขาตัดสินใจย้ายไป คือการได้คุยกับอันโดนีซูบิซาเลตาแทร์สเตเกนได้เล่าว่าซูบิซาเลตาเป็นคนมีความเห็นอกเห็นใจ และเล่าเรื่องบาร์เซโลนาให้ฟัง เรื่องวัฒนธรรม เรื่องประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องตัวที่เขาเคยเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูให้บาร์ซ่าและสเปนมาก่อน รวมถึงเรื่องบ้านเมืองและการปรับตัวเมื่อต้องย้ายไปอยู่ที่นั่น สิ่งเหล่านั้นส่งผลอย่างมากต่อความคิดของแทร์สเตเกนเขาตระหนักได้ว่าการไปบาร์ซ่ามันสำคัญขนาดไหน แทร์สเตเกนย้ายมาบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 12 ล้านยูโร หรือประมาณ 433 ล้านบาทครับ เขาภาคภูมิใจกับการได้สวมเสื้อของทีม มันไม่ใช่แค่การได้ไปเล่นให้กับทีมที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของเมือง เรื่องของความรู้สึกแฟนบอล ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเองอีกต่อไป ช่วงแรกก็อาจจะปรับตัวได้ลำบากอยู่บ้างครับ เพราะเขานั้นพูดสเปนไม่ได้เลย ยังดีที่มีอีวาน ราคิติชที่ย้ายมาพร้อมๆกัน พูดเยอรมันได้ เขาก็เลยเป็นเหมือนล่ามให้ ตอนแรกเขาถูกดึงตัวเข้ามาพร้อมกับคาริโอบาโวที่เป็นประตูเหมือนกัน ช่วงแรกเขาบาดเจ็บทำให้หลุยส์เอลิเก้กุนซือเนี่ยใช้งานบาโวก่อน เอลิเก้ตัดสินใจให้บาโวเป็นตัวจริงในเกมลีก ขณะที่บอลถ้วยและเกมยุโรปก็เป็นหน้าที่ของแทสเตเกนลงเล่น ฤดูกาลต่อมามันก็ยังเป็นแบบนั้นอีกครับ แม้จะมีโอกาสเล่นในเกมลีกอยู่ 7 นัดที่เพิ่มมาก็ตาม เขายอมรับครับว่าไม่ค่อยพอใจกับการหมุนเวียนผู้รักษาประตูแบบนี้เท่าไหร่ แต่ในฤดูกาลถัดมา 2016-2017 เขาก็ได้โอกาสเป็นมือหนึ่งเต็มตัว เมื่อคาริโอบาโวย้ายไปอยู่กับ manchester city เขาจึงกลายเป็นตัวจริงในลีกด้วย ในฤดูกาลนั้นมีความตื่นเต้นเล็กน้อยครับ เมื่อเขาต้องเจอกับโบรุเซียมึนเซ่นกัดบักในแชมเปี้ยนลีกครับ 28 กันยายนปี 2016 แทสเตเกนได้เข้าสนามโบรุเซียปาร์คในฐานะทีมเยือนเป็นครั้งแรกในวันนั้น เขาต้องไปนั่งที่ห้องแต่งตัวทีมเยือนอันไม่คุ้นเคย แม้แต่ออกไปวอร์มยังเดินไปผิดฝั่งจนต้องวิ่งกลับไปฝั่งทีมเยือน แม้จะเป็นแบบนั้นสิ่งที่เขาได้รับจากแฟนบอลจากการกลับมาเยือนครั้งแรก คือการลุกขึ้นปรบมือต้อนรับอย่างกึกก้อง ผมรู้สึกประทับใจมาก ขนลุกไปทั้งตัว ผมไม่สามารถซ่อนน้ำตาที่คอเบ้าอยู่ได้เลย ระยะเวลา 18 ปีกับทีมมันยาวนานมาก นั่นคือช่วงเวลาที่ผมอยู่กับทีม มันคือชีวิตผม ซึ่งนั่นมันคือความรักและความผูกพันที่เขานั้นมีให้กัดบัก และแน่นอนครับ ครอบครัวเขาอยู่ที่นั่นด้วย เขากลายเป็นมือหนึ่งให้กับทีมบาซ่ามาอย่างยาวนานครับ นานจนไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว นี่เป็นฤดูกาลที่ 11 ของเขาในคัมป์นูแล้วครับ เป็นแชมป์ลาลีกา 5 สมัย โกปาเดเล 5 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และสโมสรโลก 1 สมัย แต่กับทีมชาติเยอรมันนั้นเขาค่อนข้างอาภัพครับ ช่วงที่เยอรมันเป็นแชมป์โลก หรือได้อันดับที่ 3 ตอนปี 2010 แทสเตเกนก็ยังไม่ติดทีมชาติเลย เท่ากับว่าเขาก็ยังไม่มีแชมป์ใดๆ อาจจะนับคอนเฟเดเรชั่นคัพในปี 2017 ได้ แต่มันก็ไม่ใช่แชมป์เมเจอร์ เมื่อเขาเริ่มมาอยู่กับบาซ่าเขาก็ติดทีมชาติมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็เบียดนอยเออร์ขึ้นไปเป็นมือหนึ่งเต็มตัวไม่ได้เลยครับ นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดาย ผู้รักษาประตูที่เก่งและดีขนาดนี้ ติดทีมชาติไม่ถึง 50 นัดคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเป็นจริงสำหรับแทสเตเกนเสมอ ยกเว้นปีนี้ที่นอยเออร์เลิกไปแล้ว แต่เขาก็ดันมาเจ็บหนักพักยาวอีก การบาดเจ็บของแทสเตเกนครับส่งผลกับทีมอย่างใหญ่หลวงครับเพราะตอนนี้ตลาดนักเตะปิดไปแล้ว ไม่สามารถซื้อตัวจากทีมอื่นได้อีกแล้วครับไปใช้งานผู้รักษาประตูมือ 2 อย่างอินยากี้เปย่าชั่วคราว ก็ดูเหมือนจะยังไม่ดีไม่ถูกใจฮันซี่ฟิกทำให้ต้องพยายามไปตามหาผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดี และมีประสบการณ์เข้ามาแทน ซึ่งปัญหาคือมันซื้อใครไม่ได้นั่นแหละเพราะตลาดมันปิดไปแล้วทำให้ต้องไปหานักเตะที่ไม่มีสังกัด และตำแหน่งประตูก็มีแต่คนอายุเยอะแล้ว มีข่าวว่าคาริโอบาโว อดีตประตูของทีมเคยเสนอตัว แต่เขาก็อายุเยอะแล้วครับ ฝีมือก็ไม่ได้เหมือนตอนหนุ่มๆ จะฝากผีฝากไข้ก็ยาก สุดท้ายครับหวยไปออกที่การเกลี้ยกล่อมให้ไวเชียกเซสนี่มาเซ็นสัญญากับทีม เชสนี่ในวัย 34 ปีครับ เพิ่งประกาศแขวนถุงมือไปหมาดๆทีมสุดท้ายที่เขาเล่นให้คือยูเวนตุสครับ เป็นมือหนึ่งของทีมจนถึงซีซั่นที่ผ่านมา ตอนนี้เขาคือความหวังคนใหม่ในการเฝ้าเสาขัดตาทัพให้กับบาร์ซ่าไปก่อน การบาดเจ็บครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะส่งผลกับแทร์สเตเก้นขนาดไหน เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วครับ 32 ปีแล้ว จะกลับมาเล่นดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ทำได้แค่รอดู แต่เชื่อว่าคนเราคงไม่ต้องเจอบททดสอบอะไรมากมายขนาดนั้น หวังว่าจะหายกลับมาจะเล่นดีเหมือนเดิม ถึงตอนนั้นเขาก็ยังมีโอกาสเป็นมือหนึ่งให้กับเยอรมันในฟุตบอลโลก 2026 อยู่ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ